ฮัลโหลนิ้ง
ฮัลโหลว่าไงเธอ
ฉันมีเรื่องจะถามเธอ
ว่ามาเลยมีอะไร
แต่เรื่องนี้ต้องเป็นความลับแบบว่ารูดซิปปากเลยนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
เพราะว่าทุกครั้งที่ฉันเราประชุมออนไลน์อ่ะ ฉันเห็นหน้าเธอเป๊ะปังอลังเวอร์มาก ทั้งๆที่พวกเรา work from home เธอแอบบริษัทเนี่ยไปทรีทเมนต์หน้าตามศูนย์ความงามมาใช่ไหม
ใช่ฉันมีเคล็ดลับมาบอกฉันดูแลผิวหน้าที่ไอริควีเนเจอร์สาขาอุดรธานีแหละ
เธอแอบไปที่นู่นเลยเหรอ
ไม่ฉันให้เขาดูแลผ่าน VDO Call
อุ๊ยเดี๋ยวนี้เขามีการดูแลผ่าน VDO Call ด้วยเหรอเธอต้องแพงใช่ไหมนิ้ง
ใช่ ไม่แพงเลยผลิตภัณฑ์ของเขาเริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาทเอง
แล้วดูแลผ่าน VDO Call เขาดูแลแบบไหนอ่ะ
อ๋อเขาจะโทรหาเราตอนเช้ากับตอนเย็นเพื่อเช็คสภาพผิวหน้าเราแล้วเขายังสอนพอกเราพอกหน้าด้วยนะ
พอกหน้าทาครีมอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ใช่
แบบสิวถ้าเราขึ้นเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ยเขาก็จะให้คำแนะนำเหรอนิ้ง
ใช่เขาจะบอกว่าสิวเม็ดนี้เราควรต้องทำยังไง
อ๋อแล้วตัวยาของเขาอะเป็นแบบไหนเป็นเหมือนครีมทั่วไปในเน็ตหรือเปล่า
ไม่เลยตัวยาของเขาเป็นพฤกษาธรรมชาติโดยตรงเธอไม่ต้องห่วง
แล้วมีชาร์จค่าดูแลไหมอะนิ้ง
ไม่มีเลยเธอ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาพูดกับเราดีไหมอะ
เจ้าหน้าที่เขาดูแลเราเป็นกันเองมากเธอไม่ต้องห่วง
ฉันขอช่องทางติดต่อได้ไหมฉันอยากที่จะโทรไปกริ้งกรางให้เขาดูแลนะฉันมาก
ได้เลยสิ
อืมบอกฉันมาเลยฉันจะพร้อมจะจดตอนนี้เลยนิ้ง
ได้เลยอ่าเธอสามารถติดต่อไปที่ ไลน์ Iris อุดรนะ I R I S U D O N หรือเธอสามารถ
อ๋อแล้วเขามี Facebook ไหม
มีเธอสามารถค้นหาใน Google ก็ได้พิมพ์คำว่าศูนย์ความงามไอริสควีเนเจอร์สาขาอุดรธานีนะ
ดีจังเลยเนาะ work from home อยู่บ้านก็ยังให้ไอริสอุดรธานีดูแลผ่าน VDO Call เธอนี่มันเป๊ะปังอลังเวอร์จริงๆเลยและที่สำคัญเนี่ยฉันว่านะเขาต้องดูแลดีมากๆเลยหน้าเธอสวยกว่าตอนเธอมาทำงานที่ออฟฟิศอีก
ดีมากๆเลยเธอฉันประทับใจมาก ใช่ ขอบคุณมาก
ไม่ได้เมานะเนี่ยแต่ทุกคนในบริษัทคิดว่าเธออะแอบไปทำหน้ามาแน่ๆฉันต้องรีบไปเมาแล้วแหละว่านิ้งอ่ะดูแลหน้าที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์อุดรธานีเพราะว่าเขามีทีมเจ้าหน้าที่ดูแลผ่าน
จริงเหรอ
VDO Call เลิศฉันจะสวยแล้วฉันจะสวยแล้วแค่นี้นะรีบไป add ก่อน
โอเคบ๊ายบายเธอ
ที่ศูนย์ความงามไอริสสาขาอุดรธานี เรามีบริการดูแลลูกค้าด้วย VDO Call
สารสกัดจากพฤกษาธรรมชาติ ทักมาให้เราดูแลนะคะ
สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ข้างล่างนะคะ